สวัสดีครับ เกี่ยวกับ Green Bus นะครับ Green Bus เป็นบริษัทขนส่งที่ วิ่งเส้นหลักๆเนี่ย เชียงใหม่แล้วก็จังหวัดโดยรอบ นะครับ ทีนี้เนี่ยส่งกับ Green Bus นี่มันจะดีกว่าส่งขนส่งเอกชนที่มีชื่อเสียงทั่วไป นะครับ อย่างไร อย่างเช่น Kerry JT Flat หรือว่า EMS นะครับ ง่ายๆเลยที่เห็นได้ชัดที่สุดเนี่ย ก็คือว่า มัน เป็นวิธีการส่งที่เรียบง่ายนะครับเรียบง่ายคือว่า ผู้ส่งเนี่ยไปฝากของส่งที่ต้นทางนะครับสถานีต้นทาง ของติดไปกับรถที่เป็นรถทัวร์นะครับที่มีผู้โดยสาร เดินทางนะครับที่มีผู้โดยสารเดินทาง จริงนะครับพอไปถึงสถานีปลายทางเนี่ยก็ โหลดของลงแล้วคนที่มารับเนี่ยก็ต้องไปรับที่ สถานีปลายทางนะครับคือไม่ส่งถึงบ้านแต่ข้อดีก็คือว่า ชัดเจนนะครับชัดเจนว่าของมันจะออกเมื่อไหร่นะครับแล้วก็การเดินทางนี้มักจะเป็นทางที่แบบตรง ยิงยาวเลย ไม่ผ่าน จุดที่ เป็นเหมือนกับสถานีพักสถานีแบบ ศูนย์กลางศูนย์รวมแล้วก็ไปกระจายของต่ออีกทอดนะครับไม่ได้พูดในแง่ของความรวดเร็วนะแต่พูดในแง่ของการที่ของออกจากมือผู้ส่งแล้วเนี่ย เรารู้ค่อนข้างแน่นอนว่าจะไปถึงมือผู้รับ เมื่อไหร่ยังไงนะครับไม่ผ่านหลายระบบมากนักตรงนี้คือจุดเด่นครับ แต่ถึงมีจุดเด่นเนี่ยก็ยังมีจุดที่ผู้ที่ต้องการใช้บริการกับ Green Bus ควรจะพิจารณาไว้3อย่าง นี่เป็นบรรยากาศนะครับสถานีที่โหลดของขึ้นนะครับก็จะมีเช็คน้ำหนัก นะครับราคาคิดตามน้ำหนัก นะครับ อย่างแรกคือเช็คสถานีในพื้นที่ของท่าน ว่า ในอำเภอหรือว่าจุดจอด รับส่งผู้โดยสารในสถานีของท่านเนี่ยในพื้นที่ของท่านเนี่ย มีออฟฟิศไหมมีสำนักงานไหมที่เขาสามารถที่จะ พักของไว้แล้วเราเข้าไปเอาได้นะครับเพราะบางแห่ง เนี่ยเขาทำเป็นจุดขึ้นลงนะครับจุดขึ้นลงมีสถานที่มีอาคารแต่ว่าไม่ได้มีผู้รับผิดชอบ หรือว่าเจ้าหน้าที่ของ Green Bus ณจุดนั้น กรณีอย่างนี้เนี่ย ก็ไม่สามารถที่จะฝากส่งในลักษณะของพัสดุได้นะครับเพราะถ้าเกิดความคลาดเคลื่อน คือตัวผู้รับเนี่ยไม่มานับรับตามเวลานัดหมายเนี่ย ก็ไม่สามารถที่จะมีการส่งมอบได้มันจะเกิดความยุ่งยากนะครับเพราะฉะนั้นอย่างแรกที่ต้องเช็คคือเช็คว่าในพื้นที่ของคุณเนี่ยของท่านเนี่ย จุดรับส่งเนี่ย มี ออฟฟิศหรือเปล่านะครับ ตัวอย่างนะครับเห็นไหมฮะว่าเส้นทางเชียงใหม่ไปทุ่งช้างเนี่ย อาจจะมีสถานีย่อย อยู่หลายสถานีนะครับเราก็ยึดตามสถานีพวกนี้เนี่ยแหละเดี๋ยวจะไล่เป็นรายจุดให้ฟังเลยนะครับจากเชียงใหม่ไปถึงทุ่งช้างเนี่ย มีผ่านดอยติ อำเภอเมืองลำพูนอำเภอเมืองลำปาง แม่แขม เด่นชัยสูงเม่นแพร่ร้องกวางเวียงสาน่านท่าวังผาปัวเชียงกลางแล้วก็ไปที่ทุ่งช้างนะครับ ทุกจุดพวกนี้เนี่ยขึ้นลงได้หมดแต่อาจจะไม่ได้ทุกจุดที่มีสถานีหรือมีออฟฟิศนะครับ ส่วนที่2ที่ต้องพิจารณาก็คือว่า นึกอย่างนี้ครับถ้าเกิดเราส่งของกับ ไปรษณีย์กับ EMS เนี่ย ส่งไปเท่าไหร่ก็รับเท่านั้นนะครับหรือไม่นะฮะอันนี้พูด จากสายตาคนที่อยู่ข้างนอกไม่ได้รู้ระบบงานข้างในจริงๆนะครับ หรือไม่ก็คือว่าส่งไปเมื่อไหร่เนี่ย ของมันก็เข้าระบบ เมื่อนั้นนะครับแต่เราไม่รู้นะว่าของมันจะถูกส่งออกในรอบจัดส่งนี้หรือเปล่านะครับ แต่ถ้าเป็นส่งกับ ฝากรถไปเนี่ย อันนี้พูดไปถึงรถอย่างอื่นด้วยนะอย่างเช่นว่าเราฝากรถ2แถวเนี่ยเกิดรถ2แถวเขาเต็มเนี่ย เขาไม่มีที่จะส่งเนี่ยมันก็ต้องส่งเป็นรอบถัดไปหรือเป็นคันถัดไปเนาะ รถทัวร์ก็เหมือนกันนะครับ เขามีจำกัดนะครับพื้นที่ระวางสินค้าต่อรอบนะครับ มีจำกัด เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ อย่า ชะล่าใจว่า ยังไงมีรอบแน่นอนนะครับมีรอบแน่นอนก็สามารถทันส่งวันนี้แล้วก็รับวันนี้ได้แน่นอนอาจจะไม่ใช่นะครับเพราะว่า แต่ละคันเนี่ยมันก็มีพื้นที่ระหว่างสินค้าต่างกันไปนะครับ รถเล็กรถใหญ่นะครับ เผื่อเวลากรณีระวางเต็มนะครับ ในซับไตเติลสีดำตัวเล็กเนี่ยเส้นทางระยะไกลที่มีรอบเดินรถน้อยควรเผื่อเวลาหมายความว่ายังไงเรามาดูสไลด์ต่อไป โอเค เห็นไหมครับ ใช้รูปเดิมนะครับ ส่งจากเชียงใหม่ไปทุ่งช้างเนี่ย อาจจะมีวันละแค่2รอบนะครับแต่ในเส้นทางเดียวกันที่สั้นกว่าเนี่ย ไปน่านเนี่ย มีถึง7รอบ แพร่นี้ทุกรอบเลยนะครับ จำนวน15รอบ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดเราส่งของไปทุ่งช้างเนี่ย เกิดเราพลาดรอบเช้าเนี่ย อาจจะยังทันรอบบ่ายแต่ถ้ารอบบ่ายพลาดไปเนี่ยก็ต้องเผื่อเป็นวันถัดไปเลยนะครับไม่เหมือนบางจุดที่อาจจะเป็น บ่ายไม่ทันอาจจะไปทันเย็นนะครับตัวนี้ต้องเผื่อไว้โดยเฉพาะเส้นทางที่ไกลนะครับบางทีเราไปทันเช้าก็จริง นะครับแต่ว่าในรอบนี้เนี่ย ระวางเต็มใช่ไหมครับระวางเต็ม เพราะฉะนั้นเนี่ย มันก็จะต้องไปรอบถัดไปเลยที่ไปถึงสถานีปลายทางยิ่งไกลก็ยิ่ง รอบน้อย นะครับ โอเคอีกจุดหนึ่งที่จะต้องเผื่อไว้ระวังไว้คือว่าบริการตัวนี้ไม่ใช่บริการ Home Delivery คือไม่ได้ส่งถึงหน้าบ้านนะครับเราก็ต้องไปรับตามจุดตามสถานีส่วนใหญ่ก็จะเป็นบขส.ประจำจังหวัดนะครับ หรือ ส่วนที่เป็นจุด รับส่งประจำอำเภอนะครับ โอเคครับฝากไว้เท่านี้นะครับส่วนอื่นก็ ไม่มี เรียกว่าไม่มีจุดอะไรที่ต้องระวังเป็นพิเศษเพราะมันค่อนข้างที่จะ ชัดเจนแน่นอนอยู่แล้วขอบคุณมากครับสวัสดีครับ